จะบอกว่าตั้งแต่พี่เข้าโปรแกรมนี้นะคะ คือชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารเอย การดื่มน้ำเอย การออกกำลังกายเอย อะไรทุกอย่างอ่ะมันเปลี่ยนไปในเวที่ดีขึ้นนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราพอใจในจุดนี้ค่ะ เวลาพี่ไปยิมเนี่ย ก็จะมีน้องๆหลายคนมาถามว่า เอ้ยพี่จุ๊บอายุเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ย พอพี่บอกอายุไป 55 เขาก็โอ๊ยจริงหรอจริงเหรอพี่ทำไมดูเด็กขนาดนี้ นี่ก็หนึ่งในความภูมิใจของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นสาวๆหรือหนุ่มๆหลายๆคนอ่ะใครอยากที่มีสุขภาพดี ใครอยากที่ดูดีนะคะ โปรแกรมเนี้ย ทำให้คุณได้ค่ะนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครอยากจะสวยและรวยมาก ไปด้วยกันค่ะ กับโปรแกรม TRME ค่ะ